สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ จับตาดีลบ้าคลั่งลิเวอร์พูลมีเอี่ยวข่าวลือคว้าโคล พาลเมอร์ สื่อชี้เกมกับเชลซีคือตัวแปรสำคัญ อาจจะเป็นดีลช็อกโลกนะครับลิเวอร์พูลอาจขยับเข้าใกล้โคล พาลเมอร์อีกครั้งหากเชลซีพลาดตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและเกมสำคัญในค่ำคืนนี้ ลิเวอร์พูลกับโคล พาลเมอร์แม้ จะฟังดูเป็นดีลสุดบ้าคลั่งนะครับที่แทบเป็นไปไม่ได้แต่ข่าวลือที่เชื่อมโยงหงแดงกับเพลย์เมเกอร์ฟอร์มร้อนแรงของเชลซี ก็เริ่มมีกระแสหนาหูขึ้นโดยมีรายงานจากนักข่าวระบุว่าลิเวอร์พูลคือหนึ่งในสโมสรที่เคยสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวแข้งทีมชาติอังกฤษรายนี้นั่นก็เท่ากับว่าลิเวอร์พูลมองเห็นโอกาสที่พาลเมอร์อาจจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แม้โอกาสจะริบหรี่ก็ตามนะครับ เพียงแค่นั้นก็เพียงพอที่จะทำให้ข่าวนี้น่าจับตาอย่างยิ่งเพราะโคล พาลเมอร์ในวัย ยี่สิบสอง ปีได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นหมายเลขสิบที่ดีที่สุดในยุโรป โดยสถิติการมีส่วนร่วมกับประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ถึง ยี่สิบสอง ครั้ง การได้เห็นเขาประสานงานร่วมกับโมซาลาห์หรือโคดิกาโปในแนวรุกของลิเวอร์พูลนั้นน่าจะเป็นภาพที่น่าตื่นเต้นไม่น้อยเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามนะครับมีเงื่อนไขสำคัญเพียงข้อเดียวที่จะทำให้ดีลสุดบ้าคลั่งนี้เป็นจริงได้นั่นคือเชลซีต้องพลาดโอกาสในการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า ปัจจุบันสิงห์บลูนะครับกำลังอยู่ในเส้นทางที่จะคว้าตั๋วไปเล่นในรายการระดับทวีปโดยรั้งอันดับที่ห้าซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับการเข้ารอบอัตโนมัติแต่สถานการณ์ยังคงน่าเป็นห่วงอย่างยิ่งเพราะมีนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่มีคะแนนเท่ากันตามหลังมาติดๆและแซงได้ด้วยผลต่างประตูได้เสียเท่านั้น ด้วยเกมที่เหลือเพียงแค่สี่เกมทุกคะแนนมีความสำคัญอย่างยิ่งในช่วงโค้งสุดท้ายดังนั้นแม้ว่าสำหรับลิเวอร์พูลแล้วเกมในวันอาทิตย์นี้กับเชลซีจะไม่มีผลต่อการลุ้นแชมป์ลีกที่คว้ามาได้แล้วแต่ผลการแข่งขันอาจมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อการไล่ล่าคว้าตัวโคล พาลเมอร์หากลิเวอร์พูลสามารถบุกไปเอาชนะเชลซีได้ในวันอาทิตย์นี้ นั่นก็เท่ากับว่าหงแดงได้ขยับเข้าใกล้ความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับโคล พาลเมอร์ไปอีกก้าวเพราะมันจะทำให้โอกาสการไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของเชลซียากลำบากยิ่งขึ้นอย่างมากลองพิจารณาโปรแกรมที่เหลือฟอเรสต์คู่แข่งโดยตรงมีโปรแกรมที่ดูเบาลงกว่าเชลซีที่จะต้องเจอกับเกมหนักอย่างแมนยูและนิวคาสเซิลในอีกไม่กี่นัดข้างหน้า สำหรับลิเวอร์พูลพวกเขามีแรงจูงใจที่ชัดเจนพาลเมอร์มีสไตล์การเล่นที่เข้ากับระบบของสล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเป็นอย่างดีดังนั้นแม้จะไม่มีอะไรเดิมพันในแง่ถ้วยรางวัลในเกมวันอาทิตย์นี้แต่การทำให้โอกาสในการคว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของเชลซีสะดุดและบีบให้พวกเขาเข้าใกล้สถานการณ์ที่อาจจะต้องพิจารณาปล่อยดาวเตะคนสำคัญอย่างโคล พาลเมอร์ก็หมายความว่ายังมีเดิมพันที่สำคัญซ่อนอยู่และนั่นคือโคล พาลเมอร์ หากลิเวอร์พูลชนะในวันอาทิตย์นี้ข่าวลือเกี่ยวกับโคล พาลเมอร์อาจจะไม่ได้ฟังดูบ้าคลั่งอีกต่อไปเพราะมันจะเพิ่มแรงกดดันมหาศาลให้กับเชลซีในการลุ้นตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งเป็นกุญแจสำคัญของดีลนี้ หงแดงอย่าช้ากุลุรัตเผยอาแจกเริ่มคุยเชลซีเรื่องการปล่อยตัวฮาโต ไมส์เวอร์ไวส์นะครับนักข่าวชาวดัตช์รายงานมาว่าอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับพร้อมที่จะปล่อยตัวจาเรลฮาโตปากหลังดาวรุ่งชาวฮอลแลนด์ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ และได้เริ่มเปิดฉากเจรจาในเบื้องต้นกับเชลซีถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฮาโตนะครับตกเป็นข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลอย่างต่อเนื่องโดยมีรูปที่เจ้าตัวไปอยู่ที่สนามแอนฟิลด์ในเกม ถล่มอิปสวิชทาวน์ สี่หนึ่ง เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ดาวเตะในวัย สิบเก้า ปีอธิบายว่าไปตามคำชักชวนของไรอันสกาเฟนแบกมิดฟิลด์รุ่นพี่ร่วมชาติของหงแดงเท่านั้น ขณะเดียวกัน แม้จะมีเวอร์จิล ฟานไดค์และอิบราฮิมาโกนาเต้เป็นกำลังหลักในแผงแบ็กโฟร์แต่อาร์เนอร์สล็อตในอย่างของลิเวอร์พูลก็ยังไม่มีตัวหมุนเวียนที่ไว้ใจได้เนื่องจากโจโกเมสมีปัญหาสภาพร่างกายส่วนจาเรลคอนซา ฟอร์มไม่สม่ำเสมอจึงทำให้ชื่อของฮาโต้ถูกพูดถึงอีกครั้ง นอกจากกองหลังตัวกลางแล้วนะครับฮาโต้ยังสามารถขยับมายืนเป็นแบ็กซ้ายได้ด้วยซึ่งตอบโจทย์ เป็นผู้เล่นในแบบฉบับที่ลิเวอร์พูลมองหาในกรณีแบ็กซ้ายตัวจริงอย่างแอนดี้โรเบอร์สันไม่พร้อมลงสนาม แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าหงแดงจะช้ากว่าเชลซีนะครับโดยเชลซีเริ่มขยับตัวเข้าหาผู้เล่นรายนี้แล้ว เวอร์ไวส์นะครับกล่าวว่าอาแจกได้พูดคุยกับเชลซีเกี่ยวกับฮาโต้แล้วแต่เขายังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลอีกด้วยนั่นคือสิ่งที่คุณต้องการในฐานะสโมสรในเนเธอร์แลนด์ซึ่งเกิดขึ้นกับกรณีของลิซานโดมาร์ติเนสเช่นกัน หลังจากนั้นราคาก็อาจเพิ่มขึ้นในระดับที่ทำให้คุณมีความสุขได้จริงๆ พวกเขาจะต้องยินดีอย่างแน่นอน ผมไม่คิดว่าอาแจกจะสนใจมากนักว่าเขาจะย้ายไปอาร์เซนอลเชลซีหรือลิเวอร์พูลเพราะถ้าเป็นแบบนั้นเขาก็จะกลายเป็นผู้เล่นที่มีสิทธิ์เรียกค่าตัวก้อนโตได้สำหรับฮาโต้เคยพูดถึงการคาดเดาเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมที่ผ่านมาว่า ไม่มีความตั้งใจที่จะออกจากอาแจกกลางฤดูกาลแข้งชาวดัตช์กล่าว ผมอ่านทุกอย่างแล้วแต่ผมก็รู้ด้วยว่าไม่ใช่ทุกอย่างจะถูกต้องสำหรับ พัฒนาการของผมสิ่งที่ดีที่สุดคือตอนนี้ผมอยู่กับอาแจกผมไม่ได้คิดที่จะออกจากอาแจกในช่วงหน้าหนาวนี้และผมยังคงตัดสินใจแบบนั้นผมต้องการจบฤดูกาลกับอาแจก สล็อตเปิดอกพูดคุยกับเอเลียตนะครับเรื่องโอกาสลงสนามพร้อมยันยังมีอนาคตกับหงส์แดง อาร์เนอร์สล็อตนะครับเฮดโค้ชลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าเคยพูดคุยอย่างจริงจังกับฮาวิเอเลียตจอมทัพดาวรุ่งมากพรสวรรค์เกี่ยวกับผลงานในช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมา โดยมั่นใจว่าในตอนนี้นักเตะกำลังพิสูจน์ให้เห็นถึงความไว้วางใจที่มีให้ เอเลียตนะครับมีโอกาสสูงที่จะได้ลงสนามเป็นตัวจริงในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครั้งแรกในเกมที่จะบุกไปเยือนเชลซีในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้เนื่องจากสล็อตกำลังเตรียมวางแผนหมุนเวียนผู้เล่นสำหรับสี่เกมสุดท้ายของฤดูกาลหลังจากคว้าแชมป์ไปแล้ว ขณะเดียวกันจากการที่เอเลียตได้ลงสนามไปเพียงหกร้อยห้าสิบเอ็ดนาทีในฤดูกาลนี้โดยเป็นการลงตัวจริงสี่เกมจากทั้งหมดยี่สิบสี่เกมเจ้าตัวแสดงความกังวลเกี่ยวกับอนาคตของตัวเอง และอาจต้องพิจารณาเส้นทางอาชีพอย่างจริงจังหลังจบซีซั่น อย่างไรก็ตามนะครับประเด็นเกี่ยวกับอนาคตของเอเลียตที่สโมสรนั้นสล็อตเชื่อว่าดาวเตะในวัยยี่สิบสองปีมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นเรื่อยๆโดยกล่าวว่าก่อนอื่นผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือผู้เล่นที่อยู่กับเราต้องมีความต้องการที่จะอยู่ต่อถือว่าเป็นคำชมเล็กๆสำหรับทุกคนที่ทำงานร่วมกันที่นี่ ฮาวิเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ไม่ได้มีโอกาสลงสนามมากเท่าที่ควรแต่ก็เหมือนกับหลายๆคนเขาต้องแข่งขันกับผู้เล่นฝีเท้าดีจำนวนไม่น้อยซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นตัวเลือกที่ผมตัดสินใจเองส่วนหนึ่งเป็นเพราะเขาต้องเผชิญกับอาการบาดเจ็บที่ยาวนานผมได้พูดคุยกับเขาอย่างตรงไปตรงมาว่าในช่วงแรกหลังจากฟื้นตัวเขายังไม่ได้กลับมาอยู่ในฟอร์มเดียวกันกับก่อนที่จะได้รับบาดเจ็บ แต่ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเขากลับมาอยู่ในระดับเดิมอีกครั้งผมไม่จำเป็นต้องเลือกเริ่มต้นด้วยผู้เล่นคนอื่นและหากคุณลองดูจำนวนนาทีที่เขาได้ลงเล่นในช่วงหนึ่งหรือสองเดือนที่ผ่านมาเทียบกับช่วงก่อนหน้านั้นคุณก็จะเห็นได้ว่ามันเพิ่มมากขึ้นแสดงเห็นว่าเราชื่นชมในตัวเขาและผมพูดได้เลยว่าผมชอบฟอร์มของเขาในตอนนี้มากกว่าเมื่อเขาเพิ่งกลับมาจากอาการบาดเจ็บในช่วงแรกๆอย่างชัดเจน โค้ชชาวดัตช์ในวัย สี่สิบหก ปีกล่าวต่อว่าผมไม่คิดว่าพวกเขาจะต้องพิสูจน์อะไรให้ผมเห็นเพราะผมเห็นพวกเขาในสนามซ้อมทุกวันและผมก็เคยเห็นพวกเขาเล่นให้กับเราในอดีตหรือในฤดูกาลนี้ เฟเดริโก เคียซ่าไม่ได้ลงเล่นให้เรามาก่อนแต่เขามีอาชีพการงานที่ยอดเยี่ยมกับสโมสรอื่นเช่นกันดังนั้นอย่าคิดว่าผู้เล่นเหล่านี้ต้องพิสูจน์ตัวเองว่าพวกเขาเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพแต่ผมคิดว่าพวกเขาต้องการพิสูจน์ตัวเองว่าพวกเขาดีพอที่จะเล่นให้กับเรา ผมรู้เลยว่าพวกเขาเป็นแบบนั้นและบางทีพวกเขาเองก็รู้เรื่องนี้ด้วยดังนั้นไม่ผมไม่คิดว่าพวกเขามีประเด็นที่จะต้องพิสูจน์ผมคิดว่าพวกเขาอยากลงเล่นแต่เหมือนที่ผมพูดไปไม่ใช่ว่าตอนนี้ผู้เล่นที่ลงเล่นทุกเกมจะ ไม่ได้ลงเล่นอีกต่อไปผู้เล่นคนอื่นๆจะลงเล่นตอนนี้ผมเคยลองทำแบบนี้มาแล้วในเกมเยือนพีมัตและผมได้รับคำวิจารณ์ค่อนข้างมากจากพวกคุณใช่ไหมและนั่นคงไม่ใช่โอกาสที่ดีเราจะผสมผสานกันแต่จะไม่ใช่สี่เกมด้วยผู้เล่นชุดเดิมเหมือนที่เราลงเล่นกับท็อตแนม สล็อตกล่าวทิ้งท้าย ฮุยเซนเปิดใจถึงอนาคตหลังตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของหงแดง ดินฮุยเซนนะครับกองหลังดาวรุ่งมากพรสวรรค์สูงของบอร์นมัธเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมาว่าไม่ได้ให้ความสำคัญมากนักเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองมากนัก แม้มีข่าวลืออย่างหนักเกี่ยวกับการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ก็ตาม เซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติสเปนในวัย ยี่สิบ ปีย้ายจากยูเวนตุสมาร่วมทีมบอร์นมัธเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วด้วยค่าตัว สิบห้าจุดสาม ล้านปอนด์และลงสนามไปแล้วถึง สามสิบสาม เกมในฤดูกาลนี้ พร้อมกับได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหลังดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดแห่งปี ขณะเดียวกันจากผลงานอันแข็งแกร่งกับบอร์นมัธส่งผลให้ฮุนเซนตกเป็นเป้าหมายของสโมสรชั้นนำหลายแห่ง อาทิเช่น อาร์เซนอล เชลซี เรอัลมาดริด ไบเยิร์นมิวนิก และลิเวอร์พูลที่พร้อมจ่ายค่าจิตวิญญา ห้าสิบ ล้านปอนด์คว้าตัวไปเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ อย่างไรก็ตามล่าสุดฮุยเซนยืนยันผ่านสกายสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำของเกาะอังกฤษว่าไม่ได้รู้สึกกังวลใดๆกับอนาคตของตัวเองเนื่องจากยังมีเกมอีกมากมายรอเขาอยู่โดยระบุว่าผมคิดว่าผมค่อนข้างผ่อนคลายเป็นคนสบายๆไม่ค่อยคิดอะไรมากนักผมแค่ไปฝึกซ้อมทุกเช้าเรามีกลุ่มนักเตะที่ดีทีมงานที่ดีทุกอย่างในสโมสรก็ยอดเยี่ยมผมแค่สนุกกับการเล่นฟุตบอลและมีความสุขกับตัวเองตอนนี้ผมแค่สนุกกับการเล่นฟุตบอล ทุกอย่างก็กำลังไปได้สวยผมเลยมีความสุขเมื่อถูกถามถึงวิธีการรับมือเมื่อเป็นนักเตะอายุน้อยแต่ต้องเล่นฟุตบอลในระดับสูงฮุยเส้นตอบว่าผมมักจะพูดกับตัวเองเสมอว่าถ้าคุณเก่งพอคุณก็แก่พอแล้วผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่เราพิสูจน์ให้เห็นในฤดูกาลนี้ผมไม่แน่ใจนักแต่ผมคิดว่าเรามีสถิติเกมรับที่ดีที่สุดดังนั้นผมจึงมีความสุขที่ได้อยู่ที่นี่ สำหรับฮุยเส้นนะครับนอกจากจะพาบอร์นมัธเก็บคลีนชีทในพรีเมียร์ลีกได้ถึงเจ็ดเกมแล้วในปีนี้เขายังสามารถทำประตูได้ถึงสามลูกโดยประตูทั้งหมดมาจากการโหม่งและสิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นก็คือเจ้าตัวทำประตูใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดท็อตแนมสเปอร์และอาร์เซนอลซึ่งหมายความว่าผลงานอันโดดเด่นในฤดูกาลนี้ส่วนใหญ่ก็มาจากการเจอกับทีมคู่แข่งในกลุ่มบิ๊กซิกนั่นเอง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่สี่พฤษภาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ